เอาครับ ตอนนี้เรามาดูภาพหลุด Oatza Neolution Esport Test Mechanical Keyboard ตัวใหม่ของ Neolution Esport นะครับ เป็น Mechanical Keyboard Full นะครับ มี แอล อี ดี ด้วย มีไฟ Backlight ด้วย ใช่ไหมครับโอซ่า
ใช่ครับ
เป็น Cherry Black
เป็น Cherry Black
Cherry Black ด้วยไหนดูดิ โอ้โห ไฟมันแดงมองไม่เห็นปิดไฟหน่อย ไม่เห็นนะครับ แต่เป็น Cherry Black ครับ
เห็นไหมครับ ปิดไฟครับ
อ่ะกดปิดไฟได้ด้วย
ครับ
โอ้หล่อ เนี่ย Cherry Black ครับ Cherry Black
Cherry Black
โอ้โหกดปิดไฟได้ด้วย สาย
สายถัก
สายถัก ไอ้ย่า
สายถัก
สายหนังนี่เลยครับเนี่ย เอาหนากับนิ้วก้อยผมเลยเนี่ย นี่อะไรเนี่ยโอซ่า
ช่องเสียบหูฟังกับไมค์ครับ
ไอ้ย่า
ใส่ได้เลยจากตรงนี้ แล้วก็ ยู เอส บี สองจุดศูนย์สองพอร์ต
ยู เอส บี สองสองจุดศูนย์สองตัว
ครับ
มี macro ป่ะ มี macro ป่ะ
มีครับ
ไหนโชว์ macro ดิโชว์ macro ดิ
มีกดฟังก์ชัน macro macro กดที่ตัวนี้แล้วกดฟังก์ชันตัว macro ได้เลย
ไหนไหน
เพิ่มเสียงลดเสียงแล้วก็กดในเกมได้ แต่ต้องไปตั้งใน driver ครับ
อ่ะตะกี้มี macro key นี่ ไหนเปิด macro key โชว์หน่อยดิ หน้าจอหน้าจอ
ตัวนี้ครับ
macro key อะ
มันออกเกมแล้วมันจะหายไปเลย เกมมันหาย
อ่ะออกเกมก่อนไม่รู้ อ่ะดูหน่อย
นี่ครับ
ไอ้ยา
เซตได้ว่าให้ เอ็ม หนึ่ง อยู่ตรงไหน แล้วก็ตั้ง อยากจะให้มันให้มันเป็นอะไรได้ด้วยครับ ให้เป็น copy paste macro
macro key ได้ทุกได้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 ทุกปุ่มป่ะ
ได้ครับได้ทุกปุ่มครับ เลือกได้ คือเราสามารถเลือกได้เลย
และเซตเป็น macro ต่อเนื่องได้ป่ะ
เนี่ยครับ ได้หมดเลย
และเซตต่อเนื่องได้ป่ะ
เอ่อต้องลองดูอ่ะยังลองไม่หมด
อ่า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 อันนี้ภาพหลุดไม่เป็นไรไม่ภาพหลุดไม่เป็นไร
หลายอย่าง
ไหนไหนดูไหนดูหน่อยดิดูหน่อยดิดูความสวยมันหน่อยดิ
มันฟังก์ชันไฟมันแบบว่า มันเป็นลูกคลื่นได้
เป็นลูกขึ้นได้ด้วย อ๋อ
มันจะติดแล้วก็ดับ
ติดดับติดดับไอ้ยาได้กี่สี
ตอนนี้ได้สีเดียวครับ
อ๋อ โอเค